สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ Z Education Series EP ที่ สี่ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายคำว่า CFD คืออะไร ไปดูกันเลยครับ CFD คืออะไร ไปดูกันครับ CFD นะครับ ย่อมาจากคำว่า Contract for Difference นะครับ Contract for Difference ซึ่งนะครับเป็นข้อตกลงอ่ะ Contract คือสัญญานะครับ หรือข้อตกลงนั่นเอง ระหว่างผู้ซื้อ buy นะครับ กับผู้ขายก็คือ seller นะครับ buyer กับ seller ที่มีต่อกันนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาแบบผูกมัดด้วยนะว่าเฮ้ยผู้ขายเนี่ยคุณจะต้องชำระมูลค่าส่วนต่างของราคาสินทรัพย์ให้กับผู้ซื้อนะครับ ณวันและเวลาที่ผู้ซื้อเนี่ยเขามาปิดสัญญาอ่าแปลว่าถ้าผู้ซื้อกำไรนะครับแล้วมาปิดสัญญาวันไหนตอนไหนก็ตามเนี่ยผู้ขายคุณต้องจ่ายส่วนต่างราคาให้กับผู้ซื้อนะ ตรงกันข้ามครับเหมือนกันถ้าหากกับการวันที่มาปิดสัญญาหรือผู้ซื้อปิดสัญญาเนี่ยแต่ผู้ซื้อเป็นฝ่ายขาดทุนนะครับผู้ซื้อเองก็ต้องชำระนะครับเงินมูลค่าส่วนต่างราคาเนี่ยให้กับผู้ขายเช่นกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือนิยามของคำว่า contract for difference ทีนี้นะครับเราต้องมาดูกันต่อว่า CFD เนี่ยต้องมารู้จักนิดนึงครับว่า CFD เป็นอนุพันธ์เป็น derivative อ่าซึ่งนิยามของคำว่าอนุพันธ์เนี่ยนะครับทุกคนจะต้องเข้าใจว่าอนุพันธ์จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีมูลค่าในตัวมันเอง แต่มูลค่าอนุพันธ์นะครับจะอ้างอิงหรือยึดโยงนะครับกับสินทรัพย์อ้างอิงหรือ underlying asset นะครับแปลว่ามูลค่าอนุพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไปตาม underlying asset ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับถ้าราคาของสินทรัพย์อ้างอิงเพิ่มขึ้นมูลค่าอนุพันธ์ตัวนั้นก็จะเพิ่มขึ้นตามถ้าสินทรัพย์อ้างอิงนะครับราคาลดลงมูลค่าอนุพันธ์ก็จะลดลงนะครับและอนุพันธ์จำไว้เลยนะครับว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของนะเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้นจริงๆนั่นแปลว่าจำได้ไหมครับที่เราอธิบายกันไปใน อี พี ก่อนว่าหุ้นถ้าจะเป็นเจ้าของจริงๆต้องซื้อเป็นหุ้นจริงๆออกมาแต่ถ้าเราไปซื้อหุ้นในรูปแบบของ CFD เราจะไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ได้ปันผลนะครับตรงนี้หลายคนสับสนนะมือใหม่ต้องครับต้องแยกทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะโอเคนะครับและต่อมานะครับอนุพันธ์เนี่ยเราเน้นกันไปที่การเก็งกำไรนะครับการเก็งกำไรซะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้นแล้วจุดประสงค์อนุพันธ์เนี่ยออกมาก็เพื่อเก็งกำไรนะไปกันต่อครับในส่วนของผลิตภัณฑ์นะที่มีให้เทรดในรูปแบบของ CFD เนี่ยก็เช่นคู่เงิน Forex อันนี้แน่นอนนะครับต่อมาดัชนีของหุ้นนะหรือจะเป็นหุ้นรายตัวก็มีนะครับรูปแบบ CFD สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับอันนี้แน่นอนละ CFD และคริปโตเคอเรนซีก็มี CFD เหมือนกัน มาดูกันต่อครับ ข้อดีและข้อเสียของ ซี เอฟ ดี คืออะไร ข้อดีนะครับของ ซี เอฟ ดี เลยคือเล่นได้ทั้งขึ้นและลง อ่าเราไม่จำเป็นจะต้องจำกัดอยู่การแค่มองว่าเราจะหาจังหวะซื้อขึ้นอย่างเดียวเพื่อทำกำไรขาขึ้น ขาลงเราก็เล่นได้ทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ ง่ายต่อการเทรดนะ เพราะเรารวมสินทรัพย์ทางการเงินหลายอย่างมาไว้ในที่เดียว นะครับ เท้าความถึงประวัติ ซี เอฟ ดี นิดนึงแล้วกัน ซี เอฟ ดี เนี่ยเกิดมาเนี่ยจากการที่มีโบรกเกอร์นะครับในอังกฤษนะ เขามองว่าเขาอยากจะ ให้ลูกค้าเนี่ยเทรดผลิตภัณฑ์นะครับทางการเงินเนี่ยหลายๆอย่างได้ในที่เดียวเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปอ้างอิงยึดโยงเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เอาแค่ราคามามาเทรดนะครับมาเน้นเก็งกำไรนะครับอย่างเดียวเพื่อให้มันสะดวกนะครับโดยที่มาในที่เดียวเนี่ยได้ทุกอย่างเทรดได้ทุกอย่างเลยนะครับใช้บริการในโบรกเกอร์เดียวเทรดได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับ อ่ะหรือจะเป็นค่าเงินเหล่านี้นะครับ อ่าเพราะว่าอะไรในอดีตเนี่ยถ้าเราอยากเทรดหุ้นเราต้องอะไรครับไปเปิดนะครับบัญชีหุ้นนะเทรดใน Stock Exchange อยากเทรดค่าเงินทำไงเราต้องไปอีกที่หนึ่งอ่าอยากเทรดสินค้าโภคภัณฑ์ทำไงไปอีกที่หนึ่งนะครับอ่ะทีเนี้ยมันก็มีความยุ่งยากถูกไหมในแง่ของลูกค้า ก็รวมเอาไว้เลยที่เดียวครับเอาแค่ดึงราคามา feed ราคามานะครับแล้วก็เน้นเก็งกำไรให้ซื้อขายได้นะครับอันนี้ก็คือต้นกำเนิดของ ซี เอฟ ดี มาเพราะฉะนั้นเราก็จะง่ายสะดวกเทรดได้ในที่เดียวอย่างโบรกเกอร์ของ ZFX ของเรานะครับก็มีให้บริการหลายผลิตภัณฑ์เลยในที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นดัชนีหุ้นค่าเงินคริปโตนะครับ ต่อมานะครับการเทรด ซี เอฟ ดี มีข้อดีคือมีต้นทุนในการซื้อขายที่ต่ำกว่าการซื้อขายสินทรัพย์อ้างอิงจริงๆนะครับก็จ่ายเพียงแค่ค่า spread นะครับนิดหน่อยนะในการเทรดไม่ต้องจ่ายเต็มมูลค่านะครับวางเงินเพียงบางส่วนนะครับมี leverage เข้ามาช่วยนะ ต่อมาไม่มีหมดอายุสัญญานะครับแต่ก็จะมีค่า fee ค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายเมื่อถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าโอ้เดี๋ยวอีกสามเดือนหมดอายุต้องเปลี่ยนนะครับต้อง roll over ต้องซีรีส์ใหม่นะครับไม่ต้อง ไม่มีมาตรฐานกลางนะครับในรูปแบบของการคำนวณอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังของการเทรด ซี เอฟ ดี นะครับที่ทุกคนต้องรู้ไว้ว่า ซี เอฟ ดี เนี่ย การคำนวณ สัญญาหรือมูลค่า contract หรือการคำนวณการใช้ initial margin หรือ margin require ต่างๆอย่างเงี้ยไม่มีมาตรฐานกลางนะครับว่าจะต้อง เป๊ะๆคำนวณยังไงขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของแต่ละโบรกเกอร์ดังนั้นแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาให้ดีนะครับ เหตุผลที่ควรเทรด ซี เอฟ ดี อ่ะนี่เป็นหัวข้อสุดท้ายของวันนี้ เหตุผลนะครับที่ว่าทำไมเราควรเทรด ซี เอฟ ดี ง่ายต่อการเข้าถึง มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายให้เทรด แน่นอนเล่นได้ทั้งขึ้นและลง ไม่มี rollover เหมือนในตลาดฟิวเจอร์ rollover คืออะไรเผื่อมือใหม่ไม่ทราบ rollover นะครับคือการที่เรานะครับขายนะครับซีรีส์หนึ่งไปซื้ออีกซีรีส์หนึ่งซีรีส์คืออ่าถ้าเป็นฟิวเจอร์อย่างเงี้ยเราจะมีนะครับสมมุตินะครับช่วงอายุของฟิวเจอร์เนี่ยอยู่ที่ สาม เดือน พอหมด สาม เดือนปุ๊บเราจะต้องขายตัวที่หมดอายุแล้วไปซื้อนะครับซีรีส์ตัวใหม่ที่มีอายุอีก สาม เดือนหรือ หก เดือนข้างหน้าอ่าซึ่งการทำตรงนี้เขาเรียกการ roll over ถามว่ามีข้อเสียยังไง มีต้นทุนในการ roll over นั่นเอง เพราะต้องขายและซื้อถูกไหมอ่าอาจจะโดนค่าธรรมเนียมค่าคอมต่างๆ หรือต้องมาจ่ายส่วนต่างการปิดและเปิดสัญญาใหม่นะครับ เพื่อ roll over อ่าแต่ใน ซี เอฟ ดี เนี่ยไม่ต้อง smooth นะครับ ปล่อยไปเลยไม่ต้อง roll over ใดๆทั้งสิ้น แต่อาจจะต้องเสียค่า fee เหมือนที่สไลด์ที่แล้วนะครับ ที่เราได้พูดกันไปนะนะครับ ต่อมาต้นทุนการซื้อขายต่ำนะครับ มีเพียงแค่ค่า spread swap และคอมมิชชั่นนี่คือข้อดีของ ซี เอฟ ดี ใช้เงินทุนเริ่มต้นนะครับ ต่ำเพราะอะไรมี leverage นั่นเอง มี leverage นะครับทำให้เราใช้เงินน้อยลงนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเราสามารถซื้อขายด้วยปริมาณคำสั่งหรือล็อตหรือ volume เนี่ยที่น้อยได้นะครับ เปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตเนี่ยโอ้น้อยมากๆนะครับ ไม่ต้องเปิดทีละล็อตใหญ่ก็ได้นะครับ และสุดท้ายเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วันต่อสัปดาห์ อันนี้เนี่ยเราเคยพูดกันไปถึงข้อดีตลาด Forex ตั้งแต่ อี พี แรกจำได้ไหมครับ ว่าเปิด ยี่สิบสี่ทับห้า นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วันต่อสัปดาห์ ข้อดีเนี่ยคืออะไรนึกภาพนะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ตื่นเช้าต้องทำอะไรเช้ามากๆ แล้วเราว่างตอนเช้าอ่ะ เราอยากจะเทรดตอนเช้าแต่ตลาดไม่เปิดทำไงครับ หรือกลับกันเราอาจจะเป็นคนที่ยุ่งมากๆระหว่างกันเลย แล้วงานประจำเนี่ยยุ่งมากตอนกลางวัน เพิ่งมาว่างกันตอนกลางคืน อยากจะเทรดแต่ตลาดปิดทำไงครับนะเพราะงั้นการที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกกับวิถีชีวิตเราทำให้เราครับสามารถ adapt ปรับนะครับวิถีชีวิตของเราเนี่ยเข้ากับการเทรดช่วงเวลาไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆนะครับของการที่ตลาดเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วันต่อสัปดาห์นั่นเองอ่ะโอเคครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้เรียนรู้นะครับคำว่า ซี เอฟ ดี นะครับว่าคืออะไรเนาะไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครยังอยากศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถไปค้นคว้าได้นะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ